สรุปลำดับเหตุการณ์การปรากฏของ10สัญญาณใหญ่ของวันกิยามัตวันนี้เสนอตอนดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกและการออกมาของยะยูดและมะยูดจรทำลายล้างออกมาจากภูเขาอยู่มาวันหนึ่งดวงอาทิตย์ที่คอยปล่อยแสงสว่างแก่โลกใบนี้ได้ดับลงในระยะเวลา3วันและจะปรากฏอีกทีในวันที่3แต่ได้เปลี่ยนทิศทางเป็นทิศตะวันตกในเวลานั้นจงรู้ไว้เถิดว่าประตูเตาบัตแห่งการอภัยโทษได้ถูกปิดลงแล้วต่อให้จะเตาบัตร้องขอจนน้ำตาออกกลายเป็นเลือดก็ตามจะไม่มีผลอะไรเลยเพราะหมดเวลาแห่งการตอบรับแล้วในช่วงเวลานั้นมนุษย์จะอยู่แบบกลาหลวุ่นวายต่างคนต่างจะแย่งกันทำความดีจะเตาบัตขออภัยโทษแต่ว่าการทำความดีในช่วงเวลานั้นก็ไร้ประโยชน์แล้วไม่มีค่าอะไรเลยเพราะความจริงได้ปรากฏบนหน้าแผ่นดินแล้วในช่วงบ่ายของวันนั้นเองภูเขาจะสั่นสะเทือนจนทำให้กำแพงที่กัดขันยะยุดและมะยุดที่ถูกสร้างขึ้นโดยกษัตริย์สุกรนัยในอดีตได้พังทลายลงทำให้กองทัพของยะยุดและมะยุดได้ออกมาอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานว่าจงกระทั่งเมื่อยะยุดและมะยุดได้ถูกปล่อยออกมาและพวกเขาจะรุกเข้าจากทุกทิศทางสุเราะห์อัลอันบิยาองค์การที่96ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ายะยุดและมะยุดจะออกมาดื่มน้ำในทะเลสาบตาบาริยะห์จงแห้งสนิทพวกเขาจะออกมาอาละวาดทำลายทุกสิ่งบนโลกใบนี้เขาจะทำลายทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในเวลานั้นแม้แต่กองทัพของอิหม่ามมะฮดีกับนบีอีซาไม่สามารถที่จะต่อกรและต่อต้านกองทัพของยะยุดและมะยุดได้จนกระทั่งนบีอีซาได้ขอต่ออัลลอฮ์เพื่อให้พระองค์ทรงทำลายกองทัพของยะยุดและมะยุดพระองค์ก็ทรงทำลายพวกเขาด้วยหนอนไปกัดที่ลำคอทำให้เกิดโรคภัยและล้มตุยทั้งหมดในที่สุดทุกท่านครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่23ของเดือนรอมฎอนเป็นไปได้สูงที่จะเป็นค่ำคืนไลลาตุลกอดอัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอาฟวะฟะฟุอันนีดังนั้นอย่าลืมทำความดีให้มากๆขออภัยโทษดุอาให้เยอะๆเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับรอมฎอนในปีหน้าหรือไม่ สุดท้ายนี้บังจะขอฝากให้ทุกท่านช่วยกันสนับสนุนงานดะวะห์บริจาคจาริยะห์หรือจ่ายซะกาตมานให้แก่องค์กรดะวะห์เพื่อที่เราจะใช้ในภารกิจดะวะห์ในหนทางของอัลลอฮ์และช่วยเหลือสังคม ขอให้ผลบุญต่างๆที่องค์กรของเราได้ทำไว้จงประสบแด่ผู้สนับสนุนทุกๆท่าน และขอให้ผลบุญในส่วนนี้จงนำพาท่านสู่สวนสวรรค์ของพระองค์อย่างง่ายดายด้วยเถิดอามีนยาร็อบบัลอาลามีนเจอกันในตอนต่อไป